ปามาผ่อดอกแหมกำ งามงามนะ หอมหอม ไปเด็ดมาเก๊า เอาก่ะ งามงาม ธรรมดาแล้วจะเอาไปหื้อคนไข้ตี้ทำงานนะ แต่ว่ามันเอาไปอะ ขี้คร้าน ก็เอาไปดีวะ อ่ะ เด็ดมาแหมสักสี่ห้าเก๊า เอาไปหื้อคนไข้ เอาไปให้คนไข้ ยายตี้เปิ้นชอบกล้วยไม้เปิ้นก่ำลังต๋ายนะ อ่ะ เขาไม่ค่อยชอบกล้วยไม้แหมเหมือนกั๋น ใส่ขวดน้อยๆอะ เอาไปหื้อเขา ไม่กี่อันแล้วนี่ โห ถอนออกมาหมด เหลือสักยวงสักใหญ่ อ่ะ ปอละ มันจะไปหื้อลุงโนแมนตี้ทำงาน